สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะกับเรื่องราวของการสื่อสารทางเลือกหรือว่า AAC นะคะอ้วนชุติมาดำสุวรรณทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้บรรยากาศน่าจะคึกคักทีเดียวค่ะ เพราะว่าอ้วนอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอ้วนไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มาพร้อมกับหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านท่านแรกค่ะ คุณแม่ระเบียบค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่สองค่ะ วันนี้เป็นเชฟมือทองของเราค่ะ พี่บีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็คุณครูมดนะคะสวัสดีค่ะจากมูลนิธิออทิสติกไทย
สวัสดีค่ะ
แล้วก็แขกคนประจำของเราครูแอน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่างที่เราเกริ่นกันไปแล้วในหลาย ๆ ครั้งนะคะว่าการสื่อสารทางเลือกสำหรับผู้ที่มีภาวะออทิซึมเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ในหลากหลายกิจกรรม แล้วก็บรรยากาศวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่เราพากันมาปรุงอาหารนะคะ ชวนกันเข้าครัว ซึ่งน่าจะเป็นวิธีการเรียนรู้ที่ดีอย่างหนึ่ง การเรียนรู้ด้วยการปรุงอาหารหรือการเข้าครัวนี่ดียังไงคะครูแอน
ค่ะ ก็คือมันเป็นสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เราสามารถที่จะใช้คำศัพท์ที่มีอยู่ในเล่ม AAC ของเรานะคะ
ในการในการเรียนรู้ได้ในการสอนได้ใช่ไหมคะสำหรับเด็กโตเนี่ยเรื่องของการทำอาหารเนี่ยนะคะแล้วก็เรียนรู้ผ่าน
ในในการสอนในการเรียนรู้ ค่ะ
AAC เนี่ยจะดียังไงคะครูแอน
ค่ะ เราก็ได้เพิ่มคำศัพท์ให้เขาด้วยนะคะ อย่างคำว่าหั่น คำว่าทา
หั่น ค่ะ
ค่ะ คำว่าเราสอนคำว่าระวัง
ระวัง
นะคะ
ค่ะก็สอนก่อนที่จะลงมือปรุงอาหารใช่ไหมคะต้องหันมาถามครูมดบ้างค่ะ
สอนก่อน ใช่ค่ะ
ค่ะ ยินดี
ว่าที่ที่โรงเรียนที่มูลนิธิออทิสติกไทยเนี่ยนะคะมีการสอนเรื่องของการทำอาหารยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ส่วนมากเนี่ยจะให้น้องเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการทำอาหารกลางวันค่ะ จะมีน้องกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ทุกวันที่จะมีเวียนกันมา ก็คือจะเป็นคนที่คอยหยิบอุปกรณ์ว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรกันบ้าง
ค่ะ
แล้ววันนี้เราต้องใช้เครื่องปรุงอะไรบ้าง
อืม
ค่ะ น้องๆก็จะช่วยกันว่าในอาหารวันนี้ที่เราจะทำให้เพื่อนๆทาน โดยจะมีอ่าพี่แม่ครัวค่ะ หรือว่าคุณครูเนี่ยจะอยู่ด้วยตลอดเวลา เพื่อฝึกฝนน้องๆเนี่ยทั้งความจำนะคะ ฝึกความอดทนค่ะ แล้วก็เหมือนช่วยเหลือกันทำงานเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโอเคนี่คืออายุประมาณเท่าไหร่คะที่จะ
น้องส่วนมากจะอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปค่ะ
ยี่สิบขึ้นไปแล้วที่จะมาฝึกอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับเด็กเล็กล่ะคะคุณแอนเช่นเด็ก สี่ถึงห้า ขวบเนี่ยค่ะการเรียนรู้เรื่องของการทำอาหารเนี่ยจะดีในเรื่องของการเรียน AAC ยังไงบ้างคะ
ค่ะ อย่างเด็กเล็กเนี่ยนะคะ ก็ การทำกับข้าวหรือการทำอาหารเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องสนุก อย่างเด็กบางคนเขาก็จะมีปัญหาเรื่องประสาทสัมผัส แล้วก็ผิวสัมผัสบางอย่างที่เขาอาจจะไม่ชอบ โดยการที่เขาปฏิเสธการกินอาหารบางชนิดนะคะ
ค่ะอืม
อย่างผักผลไม้นะคะก็จะเป็นปัญหาสำหรับเด็ก
อ่า อย่างผักสมมุติค่ะ ใช่ค่ะ
เด็กปกติด้วยนะคะ
ค่ะที่จะไม่ชอบทาน
ที่จะไม่ชอบค่ะ
เด็กๆเขาจะทานอาหารในสิ่งที่เขาทำเองเขาปรุงเองนี่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
ใช่ จริงค่ะ
จริงใช่ไหมคะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมต้องให้เด็กเล็กเนี่ยหัดทำอาหารนะคะเพื่อเขาจะได้ได้กินในสิ่งที่เขาเขาได้ทำเองใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ที่เขา ใช่ค่ะเพราะเขาก็จะภูมิใจด้วย
อันนี้พี่พีทานไหมคะอย่างนี้
แค่
ไม่ชอบไม่ชอบอันไหนคะชี้สิคะ
ไม่ชอบอันไหนคะลูก
สักนี่สองอย่าง
สองอย่าง
สองอย่างไม่ชอบสองอย่างดีค่ะเราจะให้พี่บีทำในสิ่งที่พี่บีไม่ชอบ
อย่างเลย
<laughs> นะคะเราก็ได้รู้แล้วว่าจริงๆทั้งเด็กเล็กและเด็กโตเนี่ยนะคะการทำอาหารจะมีประโยชน์ยังไงนะคะต้องให้พี่บีโชว์ฝีมือแล้วล่ะค่ะว่าทำทำแซนด์วิชแล้วหน้าตาแซนด์วิชของพี่บีเป็นยังไงนะคะอันนี้เราจะสอนคำว่าอะไรได้บ้างคะครูแอน
คำว่าหั่น เริ่มต้นหนึ่งหั่นมาวางให้น้องๆ แล้วคุณครูก็สามารถทำเป็นขั้นตอนนะคะว่าหนึ่ง
หนึ่ง
หั่นหั่นขนมปังสองทามายองเนสว่าเราจะทำอะไร
หั่น ค่ะ ทำเป็นขั้นตอนให้เล่าเป็นขั้นตอน
ค่ะเพราะว่าพี่บีเนี่ยพูดได้แล้ว
ใส่
ค่ะ
ใส่อ่าบอกว่าใส่
ค่ะ แต่ว่าถ้าเด็กที่ยังพูดไม่ได้เนี่ยค่ะเราก็
ใส่หมูหยอง
ให้เขาชี้คำว่าหมูหยอง
หมูหยองค่ะ
แล้วก็มาวางตรงนี้ก็ได้
ค่ะ
เขาเรียกอะไร
อันนี้อะไรคะ
โคโรนา
โบโลน่าค่ะ
โบโลน่า
ใส่กี่อันคะพี่บีหนึ่งชิ้นนะคะใส่หนึ่งชิ้นค่ะคือสำหรับเด็กโตเนี่ยคุณแม่อาจจะเริ่มจากการทำให้ดูใช่ไหมคะ
หนึ่งชิ้น
ค่ะค่ะ
ค่ะ แต่สำหรับเด็กเล็กเนี่ยอาจจะต้องทำไปด้วยกันไหมคะ
ทำไปด้วยกันใช่
คะคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยทำไปด้วยกันสำหรับเด็กโตเนี่ย
แล้วก็มีคำว่าระวังนะ เพราะว่ามีการใช้มีด
ต้องเราใช้มีดค่ะ
อ๋อค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล
เสร็จแล้
วเก่งจังเลย
้ว
เก่งมาก
ค่ะ
เก่ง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 โชว์ด้วยโชว์กล้องด้วยโชว์
ค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะ
กล้องด้วยโชว์
ะ
ขอบคุณค่ะ
กล้องด้วย
เอาโชว์กล้อง
อ่าโชว์
เสร็จแล้วค่
ด้วยว่าทำเสร็จแล้ว
เสร็จ
ะ
ค่ะ
แล้วค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ <laughs> เด็กๆชอบไหมคะคุณครูเวลาสอนเรื่องทำอาหารที่โรงเรียน
ชอบค่ะ เด็ก ๆ จะชอบทำพวกเบเกอรี อย่างเงี้ยค่ะเป็นหลัก
อืม
เพราะว่าในกรณีที่เราจะถามน้อง ๆ ว่าชอบทานอะไร
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในวันนั้นเราก็จะช่วย ๆ กันทำค่ะ แล้วในสิ่งที่เขาชอบ ก็คือเขาสามารถทำออกมาโดยสำเร็จ เริ่มแรกเนี่ยจากที่คุณครูอาจจะสอนก่อนว่าต้องใช้อะไรบ้าง ผสมกันยังไง อุปกรณ์มีอะไรบ้าง แล้วรอบต่อไปอะค่ะ เราเพียงแค่ยืนดูห่าง ๆ น้อง ๆ ความจำดีมากค่ะ สามารถที่จะทำได้ด้วยตนเอง และเขาจะดีใจตรงที่ว่าเขาสามารถทำมาสำเร็จแล้ว ในสิ่งที่เราสอนไป
อืม ค่ะนั่นก็คือเรื่องราวของการเรียนรู้เรื่องของ เอ เอ ซี ผ่านอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะก็ฝากทุกท่านติดตามกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้เกียรติมาแสดงฝีมือแล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณพี่บีนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่บีเดี๋ยวเราจะขายแซนด์วิชกันนะคะขายที่ไหนนะคะ
นี่
ขายที่นี่เลยนะคะ
ที่นี่
ขายที่ศูนย์นะคะ ที่มูลนิธิออทิสติกไทย เพราะฉะนั้นทุกท่านที่ติดตามกันก็ฝากมา แวะอุดหนุนฝีมือของพี่บีได้นะคะ ตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับ AAC ฝากติดตามกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ